ฮัลโหล มาเด้อมื้อนี้นัดรวมแก๊ง
โอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวบอกอีพ่อก่อน
โอเค โอเค แค่นี้ล่ะ
เอาเสื้อผ้าก่อน
เป็นหยังล่ะบัดนี้เสื่องหยังไปในเสือ
อ๋อ อันไม่มีหยังดอกอีพ่อ
บ่แม่นดอกมันเสื่องหยังไปในเสือสิไปหยัง
อ๋อ อันสิไปเตะบอลกับหมู่เดี๋ยวไปกันเด้อหมู่ฟ้าวเดี๋ยวหมู่สิท่า โอ้ยเกือบแขนออกไปแล้ว
โอ้ยคือมาสาแท้
โอ้ยแขนแตก
เขาเจ้าผ่าจน เป็นตะคริวบอลแล้ว
อหย่างน่ะ
โอ
อุ้
้
ย
ย
เลิศ อุ้ย นี่ เลิศดู
เนาะ แต่ว่าแก๊งเฮาน่ะต้องมีความสามารถเต้นได้ร้องเพลงได้ แล้วเธอมีความสามารถหยังบ่
มีค่ะ
อะไร
แต่งหน้า
แต่งเลย
เดี๋ยวฉันจะแต่งมาให้เบิงแป๊บเดียวแล้ว
ลองแต่งดูสิงามอยู่บ่
งาม
บ่งามก็บ่เอาเข่าเด้อ
แมน
โอ้อุ๊ยโอ้อันใหม่ตอนนี้
แมน
ชินชินมานี่
มีหยัง
แต่งหน้านำบ่
บ่
คือบ่แต่งสวยแท้
อุ้ยเป็นไดฉันแต่งงามบอ
ว้าว
งามมากเลย อุ้ยบ่เคยเห็นผู้ใดแต่งงามปานนี้เลย
เสร็จแล้วจ้า
ก็สวยคือมีกัน
โอ้ยสว
สวยมาก
ยมาก
Thank you.
สวยสวย
สวยคักเนาะ
เออสวยแฮง
มากเพื่อน ถ้าแต่งแบบนี้ เขาร่วมแก๊งได้บอ
ได้
ได้
ห่อนเนาะ
ผู้บ่าวคือเอาแท้เป็นถ้าได้มาสมัครเป็นผู้บ่าว กับแก๊งนางฟ้าบอ
สวยแฮงแต่เธอน่ะ
10 ปีต่อมา ชินนำความสุขมาสู่เพื่อนๆหลายๆคน สอนเพื่อนแต่งหน้า แต่งหน้าให้เพื่อน ให้ดูเก่งและมีออร่าขึ้นกว่าเดิม และมีความสนุก ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมจนถึงทุกวันนี้ แม้จะหลายปี เราก็ยังมีความสุข ไม่พรากจากกันไปไหน